สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุ่นและร้านหมอแว่นตาพุทธมณฑลสาย 5
ต้อกระจกเป็นภาวะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการขุ่นของเลนส์ตา ซึ่งปกติเลนส์ตาจะมีลักษณะใส เมื่อเกิดต้อกระจกทำให้แสงไม่สามารถผ่านเข้าไปในตาได้ตามปกติ ทำให้การมองเห็นไม่ชัดเจนหรือมีอาการตามัว ต้อกระจกเกิดจากความเสื่อมของโปรตีน ซึ่งเป็นองค์ประกอบของเลนส์ตา ทำให้เลนส์ตาขุ่นและแข็งขึ้น มักพบมากในผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป สาเหตุหลักคือความเสื่อมตามวัย โดยสัมพันธ์กับอายุที่เพิ่มขึ้น แต่อาจพบในกลุ่มอายุน้อยได้เช่นกัน เช่น ความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดจากมารดาที่ติดเชื้อหัดเยอรมันขณะตั้งครรภ์ 2. แสงแดด 3. โรคประจำตัว เช่น เบาหวาน 4. การใช้ยาสเตียรอยด์เป็นเวลานาน 5. อุบัติเหตุต่อดวงตา 6. พันธุกรรม
ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้นุ่นและร้านหมอแว่นตาพุทธมณฑลสาย 5 ด้วยนะคะ